สวัสดีครับ วันนี้เรามีข้อมูลที่แบบว่าน่าสนใจมากเลยครับ วางอยู่ตรงหน้าเราพอเราลองเอามาต่อๆกันเนี่ย มันกลายเป็นเหมือนแผนที่เลยนะ ว่าเราจะเดินไปสู่ความมั่นคงทางการเงินได้ยังไง คือจะเริ่มตั้งแต่เอ่อการหาเงินในยุคนี้ที่มันไม่ได้มีแค่งานประจำแล้ว ไปจนถึงวิธีจัดการเงิน การทำให้มันงอกเงย แล้วก็ถ้าเกิดสะดุดล้มขึ้นมาจะลุกยังไง
เป็นภาพที่ชัดเจนมากเลยค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือการเชื่อมจุดที่มันดูกระจัดกระจายพวกนี้แหละค่ะ ให้มันกลายเป็นเส้นทางที่ต่อเนื่องกัน จะได้เห็นภาพรวมไปเลยว่าตั้งแต่การหาอาชีพเสริมออนไลน์ ไปจนถึงการเลือกกองทุนลดหย่อนภาษี ทุกอย่างมันส่งผลถึงกันหมดเลยเพื่อสุขภาพทางการเงินที่ดีในระยะยาวของเราเอง
เยี่ยมเลยครับ งั้นเรามาเริ่มที่ประตูบานแรกกันเลยดีกว่า เรื่องของการสร้างรายได้ในโลกยุคใหม่ คือผมไปเจอข้อมูลชิ้นหนึ่ง สิบห้า อาชีพออนไลน์ทำเงินปี สองพันยี่สิบห้า โอ้โห เปิดโลกมากเลยครับ มันบอกเราว่าช่องทางทำเงินทุกวันนี้ มันกว้างกว่าที่เราคิดเยอะมาก
ใช่ค่ะ ความหลากหลายของอาชีพที่เขาพูดถึงเนี่ยแหละค่ะที่น่าสนใจมาก มันครอบคลุมแทบทุกทักษะเลยนะ
จริงด้วยครับ มีตั้งแต่สายครีเอทีฟจ๋าๆ เลยอย่าง YouTuber Podcaster หรือเอ่อการขายงานศิลปะดิจิตอลเป็น เอ็น เอฟ ที
อ๋อ ที่เป็นสินทรัพย์ดิจิทัลชิ้นเดียวในโลกใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ทำให้งานเรามีมูลค่าเฉพาะตัวขึ้นมา แล้วก็ยังมีสายแบ่งปันความรู้ อย่างการเป็นติวเตอร์ออนไลน์ที่ปรึกษาเฉพาะทาง
อืม อืม
สายเทคนิคก็มีนะ Web Designer เอส อี โอ Specialist ที่ช่วยให้เว็บติดหน้าแรก Google
อ๋อ ค่ะ
ส่วนสายที่ฮิตสุดๆ ก็คงไม่พ้นขายของออนไลน์ Dropshipper ที่เราไม่ต้องสต็อกของเอง หรือ Affiliate Marketing ที่เราช่วยโปรโมทสินค้าแล้วได้ค่าคอม
ซึ่งข้อดีของอาชีพพวกนี้ที่บทความชี้ให้เห็นก็คือ โอกาสในการสร้างรายได้ทั้งแบบ Active ที่เราต้องลงแรงทำและก็แบบ Passive ที่เงินยังเข้ามาได้แม้กระทั่งตอนที่เราหลับ แต่มันมีจุดหนึ่งที่ดิฉันว่าคมมากเลยนะ แล้วหลายคนอาจจะมองข้ามไป
จุดไหนครับ
คือการที่บทความเน้นย้ำว่า ไม่ว่าจะทำอาชีพไหนบนโลกออนไลน์ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการสร้างแบรนด์และเว็บไซต์ของตัวเองค่ะ
อ๋อ
มันเหมือนการสร้างบ้านหรือสำนักงานของเราเองบนโลกดิจิตอลเลยนะ คือเราเป็นเจ้าของเราควบคุมได้เต็มร้อย มันต่างจากการไปอยู่บนโซเชียลมีเดียที่เหมือนเราไปเช่าที่เขาอยู่
อ่า จริงด้วยครับ
ใช่ไหมคะ วันดีคืนดีเขาเปลี่ยนกฎเปลี่ยนอัลกอริทึมธุรกิจเราอาจจะพังได้เลย การมีเว็บไซต์ของตัวเองเลยเป็นการสร้างฐานที่มั่นคงกว่ามาก
เข้าใจเลยครับ คือการสร้างรายได้เสริมพวกนี้นี่มันน่าตื่นเต้นนะ แต่บางทีมันก็เป็นดาบสองคมเหมือนกัน พอเงินเข้าเยอะขึ้นก็ใช้เยอะขึ้นตามไปด้วย
ใช่เลยค่ะ
กลายเป็นว่าสิ้นเดือนก็ยังไม่เหลือเก็บอยู่ดี ซึ่งมันก็พาเรามาถึงหัวข้อถัดไปที่สำคัญมาก ว่าเราจะจัดระเบียบเงินที่หามาได้ยังไง ในข้อมูลเราพูดถึงสูตร ห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบ ซึ่งฟังดูง่ายมากเลยครับ
เป็นหลักการตั้งต้นที่ดีมาก ๆ เลยค่ะ แบ่งรายได้เป็น สาม ก้อนง่ายๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับค่าใช้จ่ายจำเป็นหรือ needs พวกค่าบ้านค่าเดินทางค่ากินอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับสิ่งที่อยากได้หรือ wants ที่มาเติมความสุขให้ชีวิต และอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือก็สำหรับเป้าหมายทางการเงิน ไม่ว่าจะเป็นการออมลงทุนหรือว่าโปะหนี้ค่ะ
แต่ในทางปฏิบัติล่ะครับ โดยเฉพาะในยุคนี้ที่ค่าครองชีพในเมืองมันสูงขนาดนี้ เงินเฟ้อก็แรง สัดส่วน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับ needs เนี่ย มันจะพอจริงๆหรอครับ
เป็นคำถามที่ตรงประเด็นมากค่ะ และนี่คือกับดักของสูตรสำเร็จเลยนะสำหรับหลายคนที่ทำงานในเมืองหลวง ค่าเดินทางกับค่าที่พักอาจจะกินไปแล้วเกินครึ่งของรายได้
ใช่เลย
ดังนั้นหัวใจของมันอาจจะไม่ใช่ตัวเลข ห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบ เป๊ะๆ แต่คือหลักการที่บังคับให้เราสำรวจตัวเองก่อน ว่าอะไรคือจำเป็น อะไรคืออยากได้ แค่เริ่มแยกสองอย่างนี้ออกจากกันได้ ก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ทรงพลังแล้วค่ะ
แล้วถ้าสัดส่วนนี้มันไม่ work สำหรับเราจริง ๆ เราจะปรับมันยังไงได้บ้างครับ
ขั้นแรกเลยคือต้องรู้จักตัวเองก่อนเลยค่ะ ลองจดบันทึกรายรับรายจ่ายสักเดือน สอง เดือน แบบไม่ต้องพยายามประหยัดเลยนะ เอาแบบที่เป็นธรรมชาติที่สุด
อ๋อ ให้เห็นความจริงก่อน
ใช่ค่ะ แล้วเราจะเห็นเลยว่าเงินของเราหายไปไหน จากนั้นค่อยมาปรับสัดส่วนที่เหมาะกับเรา อาจจะเป็น หกสิบ ยี่สิบ ยี่สิบ หรือ ห้าสิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบ ก็ได้ สิ่งที่สำคัญกว่าตัวเลขคือ วินัยที่จะทำตามแผน และสำหรับคนรายได้ไม่แน่นอนอย่างฟรีแลนซ์ที่บทความพูดถึง การวางแผนโดยอิงจากรายได้ในเดือนที่แย่ที่สุด ถือเป็นวิธีสร้างกันชนชั้นเยี่ยมเลย
โอ้โห เป็นไอเดียที่ดีมากเลยครับ
ค่ะ เดือนไหนรายได้ดีอาจจะใช้ส่วน wants แค่ สิบเปอร์เซ็นต์แล้วเอาที่เหลือไปโปะในส่วน savings เผื่อเดือนที่รายได้น้อย
เข้าใจเลยครับ คือต้องยืดหยุ่นและซื่อสัตย์กับตัวเอง เอาละครับ สมมุติว่าเรากันเงินก้อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั้นมาได้สำเร็จ คำถามต่อมาคือจะเอาไปเก็บไว้ที่ไหนดีสำหรับคนที่ไม่ชอบความเสี่ยงสูง ทางเลือกแรก ๆ ที่ข้อมูลเราพูดถึงก็คือ บัญชีเงินฝากดิจิทัล หรือ e-saving ครับ
เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากสำหรับการเก็บเงินสำรองฉุกเฉิน หรือเป็นที่พักเงินระยะสั้นเลยค่ะ เพราะสภาพคล่องสูงเหมือนบัญชีออมทรัพย์ แต่ให้ดอกเบี้ยที่น่าสนใจกว่ากันเยอะ
ใช่เลยครับ ในข้อมูลมีตัวอย่างที่น่าสนใจอย่าง บี ยู Wealth ของ แอล เอช Bank ที่ให้ดอกเบี้ยสูงสุดถึง ห้าจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี แต่พออ่านรายละเอียดดีๆ อ้าวเขาคิดดอกเบี้ย tier rate นี้ให้เฉพาะยอดเงินฝาก หนึ่งแสน บาทสุดท้ายของแต่ละล้าน
โห
เงื่อนไขนี้ซับซ้อนเหมือนกันนะครับ ถ้าไม่อ่านให้ดีมีหวังเข้าใจผิดได้ง่าย ๆ เลย
นั่นแหละค่ะ คือประเด็นสำคัญ บทเรียนตรงนี้ไม่ใช่การจำว่าธนาคารไหนดีที่สุดในวันนี้ แต่คือการฝึกให้เราอ่านเงื่อนไขให้ขาด อย่าหลงเชื่อแค่ตัวเลขดอกเบี้ยตัวใหญ่ ๆ ที่เขาโฆษณา
อืม
ต้องดูว่ามันเหมาะกับจำนวนเงินที่เรามีจริง ๆ หรือเปล่า บางบัญชีให้ดอกเบี้ยสูงแค่หมื่นบาทแรก บางบัญชีให้สูงในช่วงเงินฝากที่จำกัด เราต้องหาบัญชีที่ตรงกับสไตล์การออมของเรามากที่สุดค่ะ
เป็นเคล็ดลับที่ดีมากครับ แต่ว่าการฝากเงินในบัญชีดอกเบี้ยสูงแบบนี้ มันก็ยังเป็นการออมอยู่ดี คำถามคือมันจะพาเราไปถึงเป้าหมายใหญ่ ๆ อย่างการมีเงินล้านแรกได้จริงเหรอครับ เพราะผมเห็นตัวเลขคำนวณจาก เอส เอส อี Invest Now แล้วแบบใจหายเลยนะครับ
ตัวเลขไม่เคยโกหกค่ะ ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่ามันน่าใจหายยังไง
ครับ เขาคำนวณว่าถ้าเราเก็บเงินเดือนละ สามพันหกร้อย บาท เป็นเวลา สิบห้า ปีนะ ถ้าไปฝากธนาคารเฉยๆ ที่ได้ดอกเบี้ยประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี พอครบกำหนดเราจะยังไม่ได้เงินล้านเลยครับ
โห
ที่น่าตกใจกว่าคือ แม้จะขยับไปลงทุนในกองทุนรวมตราสารหนี้ที่เสี่ยงต่ำหน่อย ได้ผลตอบแทนเฉลี่ย สี่เปอร์เซ็นต์ต่อปี ก็ยังไม่ถึงล้านอยู่ดี
เอาแล้วทางไหนถึงจะไปถึงเป้าหมายได้ล่ะคะ
จากการคำนวณของเขา มีแค่ทางเลือกเดียวที่จะทำได้ในเงื่อนไขเดียวกัน คือการลงทุนในกองทุนรวมหุ้น ที่ให้ผลตอบแทนเฉลี่ย แปดเปอร์เซ็นต์ต่อปี ถึงจะมีโอกาสสร้างเงินเกิน หนึ่ง ล้านบาทได้ มันทำให้เห็นภาพชัดเลยว่า พลังของผลตอบแทนทบต้นมันมหาศาลจริง ๆ
ถูกต้องเลยค่ะ นี่ไม่ใช่การบอกว่าทุกคนต้องไปซื้อหุ้นพรุ่งนี้เลยนะ แต่มันคือการชี้ให้เห็นความจริงว่าสำหรับเป้าหมายระยะยาวมากๆ อย่างการสร้างฐานะหรือการเกษียณ การลงทุนเป็นเครื่องมือที่แทบจะขาดไม่ได้เลย การออมเงินอย่างเดียวมันเหมือนเราพยายามวิ่งแข่งกับเงินเฟ้อ ซึ่งส่วนใหญ่เราจะแพ้
จริงครับ การลงทุนคือการติดเครื่องยนต์เจ็ดเข้าไปทำให้เรามีโอกาสวิ่งแซงเงินเฟ้อ และไปถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้นมาก พอเราเริ่มมีเงินเก็บจากการออมและการลงทุนแล้ว มันก็เหมือนเราสร้างบ้านขึ้นมาหลังหนึ่ง ทีนี้ก็ต้องคิดต่อว่าจะปกป้องบ้านหลังนี้ยังไง ไม่ให้พังลงมา แล้วจะต่อยอดให้มันใหญ่ขึ้นได้ยังไง ซึ่งในข้อมูลของเรามีประเด็นเรื่องการปกป้องที่น่าสนใจมาก คือความเข้าใจผิดที่ว่าจ่ายเบี้ยประกันสุขภาพคือการจ่ายเงินทิ้ง
เป็นความเชื่อที่คลาสสิกและอันตรายมากค่ะ
จริงครับ บทความจากสมาคมนักวางแผนการเงินไทย ให้มุมมองที่ผมว่าส่งพลังมาก เขาบอกว่าประกันสุขภาพคือการใช้เงินก้อนเล็กเพื่อปกป้องเงินก้อนใหญ่
โอ้โห คำนี้ดีมากเลย
แล้วยกตัวอย่างที่เห็นภาพสุดๆ คือ คนคนหนึ่งที่วางแผนการเงินมาทั้งชีวิต เก็บเงินเกษียณได้สำเร็จตามเป้า แต่พอแก่ตัวดันป่วยเป็นโรคร้ายแรง ต้องเอาเงินเก็บทั้งชีวิตมารักษาตัว
อืม
มันเหมือนเราใช้เวลาทั้งชีวิตสร้างบ้านขึ้นมาอย่างสวยงาม แต่กลับไม่ยอมซื้อถังดับเพลิง พอไฟไหม้ทีเดียวก็หมดตัวเลย
การบริหารความเสี่ยงจึงเป็นเสาหลักอีกต้นหนึ่งของการวางแผนการเงินที่คนมักจะลืมไปค่ะ เรามัวแต่มองหาผลตอบแทนข้างหน้า จนลืมป้องกันภัยจากข้างหลัง
ชัดเจนมากครับ ทีนี้มาดูฝั่งการต่อยอดบ้าง วิธีที่เหมือนเราได้โบนัสเพิ่มฟรีๆ ก็คือการลงทุนที่ได้สิทธิ์ลดหย่อนภาษี ซึ่งตอนนี้ตัวเด่นๆ ก็มี อาร์ เอ็ม เอฟ กับกองทุนน้องใหม่มาแรงอย่างไทย อี เอส จี
สองกองทุนนี้เหมือนเครื่องมือคนละชนิดสำหรับงานคนละประเทศเลยนะคะ
ใช่เลยครับ ผมมองว่า อาร์ เอ็ม เอฟ หรือกองทุนเพื่อการเลี้ยงชีพ มันเหมือนโปรแกรมฝึกซ้อมวิ่งมาราธอน เพื่อเป้าหมายเกษียณโดยเฉพาะเลย
อ๋อ
เพราะเงื่อนไขมันบังคับให้เรามีวินัย ต้องลงทุนต่อเนื่อง และห้ามถอนก่อนอายุ ห้าสิบห้า
ส่วนไทย อี เอส จี หรือกองทุนเพื่อความยั่งยืน มันเหมือนการวิ่งมินิมาราธอน ห้าเค ที่มีธีมรักโลกค่ะ คือเป็นเป้าหมายระยะกลาง ถือครองแค่ ห้า ปี ไม่บังคับลงทุนทุกปี แถมยังได้ช่วยสนับสนุนบริษัทดีๆ ในไทยที่ใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อมและสังคมด้วย
อืม
และมีประเด็นสำคัญที่เหมือนเป็นดอกจันตัวเล็กๆ แต่ถ้าพลาดนี่เรื่องใหญ่เลยนะคะ คือถ้าจะใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีจากกองทุนพวกนี้ ตอนนี้เราต้องแจ้งความประสงค์ ให้บลจหรือบริษัทจัดการกองทุน ส่งข้อมูลการซื้อของเราไปให้สรรพากรโดยตรง
เอ้า เดี๋ยวนี้ยื่นเอกสารเองได้แล้วเหรอครับ
ไม่ได้แล้วค่ะ ถ้าลืมแจ้งก็อดลดหย่อนไปเลยในปีนั้น
โอ้โห นี่เป็นรายละเอียดที่สำคัญมากจริง ๆ ครับ พลาดไปนี่เสียดายแย่เลย เอาละครับ เราคุยกันถึงแผนการสร้างความมั่งคั่งมาพอสมควร แต่ในชีวิตจริง แผนมันไม่ได้สวยหรูเสมอไป
แน่นอนค่ะ
บางทีก็มีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้ อย่างการเจอภัยพิบัติ หรือการมีหนี้สินรุงรัง ซึ่งในข้อมูลของเราก็มีทางออกเรื่องนี้ไว้ด้วย
การมีแผนสำรองหรือ Plan B เป็นสิ่งที่คนวางแผนการเงินที่รอบคอบต้องคิดเผื่อไว้เสมอค่ะ
ในข้อมูลเรามีข่าวจากหน่วยงานที่ชื่อว่า แซม หรือบริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทจำกัด เขาออกมาตรการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมภาคใต้ ซึ่งทำให้เราเห็นเลยว่า แซม เขาพยายามทำหน้าที่เป็นบริษัทบริหารสินทรัพย์เพื่อสังคม
ซึ่งสิ่งที่คนทั่วไปน่าจะได้ประโยชน์โดยตรง และเป็นโครงการที่น่าสนใจมาก ๆ ของแซมก็คือ คลินิกแก้หนี้ by แซมค่ะ
คลินิกแก้หนี้ ชื่อน่าสนใจมากครับ มันคืออะไรและช่วยใครได้บ้างครับ
โครงการนี้เป็นเหมือนท่อส่งออกซิเจนให้กับคนที่เป็นหนี้เสียค่ะ โดยเฉพาะหนี้บัตรเครดิต บัตรกดเงินสด หรือสินเชื่อส่วนบุคคลที่ไม่มีหลักประกัน
อ๋อ
เงื่อนไขคือต้องเป็นหนี้ที่ค้างจ่ายมานานเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน และมียอดหนี้รวมจากทุกสถาบันการเงินที่เข้าร่วมโครงการไม่เกิน สอง ล้านบาทค่ะ
ฟังดูดีมากเลยครับ แต่มันมีข้อเสียหรือสิ่งที่ต้องระวังบ้างไหมครับ เช่น อาจจะทำให้เสียประวัติทางการเงินในระยะยาวหรือเปล่า
ความรับผิดชอบและเจตนาที่จะแก้ไข
ดีกว่าปล่อยให้เป็นหนี้เสียไปเรื่อย
ถูกต้องค่ะ ส่วนรูปแบบการช่วยเหลือที่เป็นหัวใจสำคัญ คือเขาจะรวมหนี้ทั้งหมดมาไว้ที่เดียว แล้วปรับโครงสร้างให้เราผ่อนในอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำมากๆ คือแค่ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี และยืดระยะเวลาผ่อนให้ยาวสูงสุดถึง สิบ ปีเลย
โอ้โห
มันช่วยลดภาระค่างวดต่อเดือนลงมหาศาล ทำให้เราหายใจได้คล่องขึ้น และมีโอกาสกลับมาตั้งหลักได้อีกครั้งค่ะ
สุดยอดเลยครับ เหมือนเป็นตะข่ายนิรภัยทางการเงินเลย พอฟังมาทั้งหมดวันนี้ ตั้งแต่การหาเงิน จัดสรรเงิน ลงทุน ปกป้องความมั่งคั่ง ไปจนถึงมีทางออกเวลาเจอปัญหา มันทำให้เห็นภาพรวมของเส้นทางสู่สุขภาพทางการเงินที่ดี ได้ครบถ้วนจริง
จะเห็นว่าทุกอย่างมันร้อยเรียงเกี่ยวข้องกันไปหมดเลยนะคะ ก่อนจะจบกันไป ดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ลองกลับไปคิดกันดูสักนิดค่ะ วันนี้เราคุยกันเรื่องเครื่องมือและเทคนิคมากมาย แต่มีสิ่งหนึ่งที่ทรงพลังไม่แพ้กัน และอาจจะเป็นตัวกำหนดความสำเร็จหรือล้มเหลวทางการเงินของเราเลยก็ได้
ๆ คืออะไรครับ
มันคือทัศนคติหรือความเชื่อที่เรามีต่อเงินค่ะ ลองกลับไปสำรวจตัวเองดูเงียบๆ ว่าเรามีความเชื่อเรื่องเงินแบบไหนที่อาจจะรับมาจากครอบครัวหรือสังคมโดยไม่รู้ตัว
เช่น
เช่น เงินเป็นสิ่งชั่วร้าย คนรวยคือคนโกง หรือการลงทุนคือการพนัน ความเชื่อเหล่านี้อาจกำลังเป็นโซ่ตรวนที่มองไม่เห็นคอยขัดขวางเราอยู่ก็ได้ และบางทีอาจถึงเวลาแล้วที่เราจะตั้งคำถามกับความเชื่อเหล่านั้น แล้วสร้างความเชื่อชุดใหม่ที่จะพาเราไปสู่เป้าหมายที่ต้องการจริง ๆ ค่ะ